เพราบ้านดิน Kitchen จากอดีตนิสิตนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น อดีตนิสิตนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เตรียมสอบเป็นทนายความ แต่กลับสนุกกับการเป็นกุ๊กทำร้านอาหารเป็นของตัวเอง หลังมีประสบการณ์มาจากรุ่นพี่ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารสมัยยังเป็นนิสิต การ์ด หรือฉัตรกานต์ พรหมทองในวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี อดีตนิสิตจาก มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่หลงไหลในการเป็นกุ๊กทำอาหาร จนถึงกับวางปริญญานิติศาสตร์ ที่กำลังเตรียมสอบเป็นทนายความ เพื่อนำความรู้ไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ถูกเอาเปรียบทางด้านกฎหมาย เพราะคิดว่าอายุยังน้อยโอกาสที่จะสอบเป็นทนายความยังมีเวลา ตอนนี้ขอมาทำหน้าที่เป็นกุ๊กทำอาหารอร่อยๆ ให้หลายคนได้ชิมไปพลางๆก่อนค่ะ สำหรับชื่อร้านเพราบ้านดิน Kitchen นั้น การ์ดบอกว่า เมื่อก่อนครอบครัวทำรีสอร์ทที่ใช้ดินก่อสร้างและฉาบผนังแทนปูนซีเมนต์ เพราะให้ความเย็นกว่าไม่อมความร้อน แต่เมื่อโควิดระบาดทำให้คนเข้าพักน้อยจึงปิดบริการไปก่อน รอว่าวันไหนสภาพเศรษฐกิจดี ค่อยมาเปิดอีกครั้งค่ะ เมื่อมาเปิดร้านอาหารจึงใช้บ้านดินต่อจากเพราที่หมายถึงกระเพราที่ขึ้นอยู่เต็มพื้นที่หลังบ้าน เป็นกระเพราปลอดสารพิษที่นำมาเป็นวัตถุดิบ ในการปรุงอาหาร ซึ่งเมนูของทางร้านจะเน้นในเรื่องของกะเพรามากกว่า หกสิบ เมนู อย่างเช่น กระเพราเนื้อสับพริกแห้ง กระเพราไก่รวมทั้งกระเพราหมู หรือกระเพราทะเล กุ้ง หรือปลา ในทุกเมนูกระเพราจะมีเครื่องเคียง เช่น ไส้กรอกหรือฮอทดอก ทานกับซุปลูกลอกหรือต้มจืด ต้มเต้าหู้ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาทานจะเป็นคนที่ชอบทานกระเพราหรือผัดพริกกระเพรา อาหารยอดฮิตที่ใครๆก็รู้จัก เป็นซิกเนเจอร์ในหลายๆร้าน ส่วนราคาก็จะเริ่มที่ หกสิบ บาท ลูกค้าที่ไม่อยากเดินทางมาทานที่ร้านก็จะสั่งผ่าน Grab ซึ่งก็มีเท่าๆกับคนที่มานั่งทานที่ร้าน ร้านเพราบ้านดินจะเป็นบริการตั้งแต่ สิบ โมงไปจนถึง สองทุ่ม ทุกวัน หยุด วันอาทิตย์ สถานที่ก็หาง่ายใกล้กับอบต.ดงพระราม อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ลูกค้าท่านใดอยากจะลองทานผัดกระเพราฝีมืออดีตนิสิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น สามารถสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง
อันนี้ส่งข้างนอกเลยนะใส่ถุง
นะครับ
อันนี้ส่งข้างนอกแล้วใส่ถุงเหรอ
ไอ้ใส่กล่องครับผมใช่ครับ
ใส่กล่อง ปริมาณของคนที่รับประทานข้างในกับข้างนอกเนี่ยพอๆกันไหม
เท่ากันนะครับผมผมเท่ากันใช่เท่ากันเลย
พอๆกันนะ อันไหนดีกว่ากันสะดวกกัน
ถ้าทานหน้าร้านได้ผมก็อยากให้ทานหน้าร้านเพราะมันจะได้บรรยากาศด้วยใช่ครับผมใช่แล้วก็
โอเค อืมได้เห็นกะเพราที่เราปลูกเองเนี่ยนะ
กะเพราที่ปลูกเองด้วยใช่ครับผมแล้วก็ถ้ากลับบ้านก็แบบพี่ๆที่เขาแบบอาจจะไม่ว่างมาติดงานก็ก็สั่งเอาสั่งแบบสั่งกล่องสั่ง
อืม อืม
ไลน์ แมน นี่ครับบางทีเขาก็สั่งไว้แต่เขาก็มาเอาอย่างนี้ครับผมใช่ครับ
อืม อืมร้านเราเปิดวันไหนถึงวันไหนบ้างฮะ
ร้านเปิดเอ่อจันทร์ถึงเสาร์ครับหยุดหยุดวันอาทิตย์ใช่เปิดร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มครับผมแต่ถ้าวันไหนหมดเร็วก็อาจจะปิดก่อนอะไรอย่างนี้ครับผม
จันทร์ถึงเสาร์เกิดไปที่วันหนึ่ง อืม เห็นเห็นเมนูเยอะเลยจำได้ไม่มีเมนูที่กี่เมนู
จำได้ครับจำได้หมดเลย
กี่เมนูตอนนี้
ไอไม่หมายถึงว่ากี่เมนูอะไม่รู้แต่ว่าเราจะผมไอไอผมคิดว่ามันจะเป็นหมูไก่กุ้งเนื้ออะไรเงี้ยครับเราก็เราก็ต้องมีย่อยลงมาไอไอย่อยลงมาก็จะเป็นเหมือนกันหมดหมดอยู่แล้วก็ไส้กรอกเต้าหู้
อ๋อ ย่อยมา อ๋อเป็นมื้อเครื่องเครื่องเคียง
ไอใช่เครื่องเคียงใช่แล้วแต่ลูกค้าจะบวกอย่างเงี้ยครับใช่ครับผมแต่ว่าราราคาก็เท่าเดิมครับเท่าเท่ากันหมดเลย
เครื่องเคียง อ๋อ
ยกเว้นเนื้อกับหมูกับปลาหมึกทะเลอะไรเงี้ยครับจะแยกหน่อย
อืม ครับ แต่
ใช่ครับเรียนนิติศาสตร์
แต่มาขายกะเพราเนี่ย
ใช่ครับเป็นเหมือนตอนเรียนแบบอยู่ผมผมอยู่กับรุ่นพี่ที่เป็นนักธุรกิจเยอะอะไรเงี้ยครับเป็นแบบจะมีมีมีธุรกิจส่วนตัว
อืม
ก็เข้าไปก็เลยรู้สึกว่าชอบทางนี้ครับก็เลย
อืม
พักทางนั้นไว้แล้วก็มาทางนี้เลย <laughs> ครับผม
นี่สอบทนายความได้เลยใช่ไหม
ยัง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 ไม่ไปสอบเลยครับสมัครไว้แต่ก็ไม่ได้ไป
ยังไม่สอบ ยังไม่ได้สอบ ก็เลยหันมายื่นนี้แหละ
ใช่ครับใช่ครับพอมาทางนี้ปุ๊บแล้วก็มายาวเลย
เป็น สนุกกว่า
สนุกกว่าใช่ครับสบายใจกว่าครับ
โอเคได้
News24 สถานีประชาชน ธนปกรณ์วิศวามิตร ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน